สามารถชนะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเกมที่ดีนะคะที่เราสามารถชนะมาได้แบบ 3-0 เลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีค่ะแล้วก็ วันนี้ทุกคนก็ช่วยกันเล่นค่ะแล้วก็เล่นได้ตามมาตรฐานค่ะ
กับฟอร์มของตัวเองโอเคไหมคะ
หนูหมอก็ปกติแต่ว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรห่วงเรื่องสภาพร่างกายมากกว่าก็จะพยายาม ฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยเขาหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนเขารู้ว่าไม่ค่อยจะลงเนาะ
<laughs> ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะช่วยเชียร์พวกเรานะคะอีกประมาณ2 3 2 2แมตช์นะคะก็ เป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะพวกเราก็จะสู้แล้วก็สร้างความสุขให้แฟนๆแบบนี้ต่อไปค่ะ
นี้กัปตันมองไงคะ
ก็ชื่นชมน้องๆนะคะที่ทำทีมของเราได้ดีค่ะก็แบบก็ดีขึ้นเรื่อยๆทีมเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะแก้ไขเรื่องผิดพลาดตรงเนี้ยค่ะให้ดีขึ้นค่ะส่วนอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นอีกในสองแมตช์อีกข้างหน้าค่ะ
นัดต่อไปเจอเกาหลีเหมือนจะเป็นคู่รักคู่แค้นด้วยกดดันไหมคะ
ใช่อย่าง เกาหลีเราก็เจอกันมาตั้งแต่ VNL นะคะเราก็มองว่าเราก็จะไม่ประมาทเขาค่ะเราก็เล่นตามระบบของเราค่ะอย่างเกาหลีคือสนามนี้เขามาดีมากเราก็เห็นนะคะแล้วก็อย่างของเราเราก็ซ้อมของเราเอ้ยแข่งของเราอะค่ะให้ดีขึ้นเพราะว่าเหลืออีก2แมตช์แล้วเราก็จะใส่ให้สุดเลยค่ะ
โลวีเนียมองไงคะ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับในช่วงต้นๆเนี่ยเราเล่นกับเขาค่อนข้างยากเพราะว่าในเรื่องของการรุกของเขาค่อนข้างหนักนะครับรวมถึงสโลวาเนียเองวันนี้มีข้อผิดพลาดมากกว่าเราในเรื่องของการเล่นนะครับส่วนเราเองเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับนักกีฬาและก็ทีมงานทุกคนในเรื่องของการทำงานนะครับตามแผนที่เราประชุมกันมาและก็วางไว้แล้วก็เล่นได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับก็ยังมีบางจุดบางช่วงที่ยังแกว่งนิดหน่อยนะครับก็ต้องนำไปแก้ไขในแมตช์พรุ่งนี้ด้วยครับผม
กับเกาหลีใต้มองไงคะกดดันไหมคะ
ก็จริงๆเนี่ยเราเจอเขาบ่อยนะครับแต่เขาก็พัฒนาขึ้นรูปแบบเกมเขาดีขึ้นวันนี้เองก็น่าเสียดายนะครับเขาเล่นเองเนี่ยเขาก็น่าจะชนะนะครับแต่เขาคงมีกำลังใจมากขึ้นแต่ตัวเราเองเนี่ยเราต้องรักษาเกมของเราไว้ในเรื่องของการเล่นในรูปแบบอย่างนี้ให้มั่นคงมากกว่าเดิมเพื่อจะเล่นกับเขาในวันพรุ่งนี้ครับผม